สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับจ๊ะโอ๋ตะลุยเกษตรอีกแล้วค่ะ ค่ะมื้อนี้จ๊ะโอ๋จะพามา เบิ่งวิธีการคัด เกรดลำไยนะคะพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นปุกนะคะ ใส่ตะกร้าส่งขายออนไลน์นะคะพี่น้องค่ะ มาฟังวิธีการ คัดเกรดแยกเกรด ที่ตาพา คัดลำไยนะคะพี่น้องค่ะ
คัดไว้นี่ค่ะวิธีการคัดค่ะพี่น้อง ตาเพิ่นก็เลือกหน่วยใส่น้อยๆนะคะพี่น้อง คัดแยกออกอันนี้เหลือแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะ สวยงามแล้วค่ะโอเคค่ะ เพิ่นก็ใส่ตะกร้าไว้นะคะพี่น้อง แล้วก็คัดใหม่ เลือกใส่ใหม่ ขั้นตอนแรกก็เอาใบออกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเอาใบออก ใบออกแล้วก็ เลือก หน่วยที่มันน้อยๆนี่ค่ะ ตาแล้วก็เลือกหน่วยน้อยๆ ใส่น้อยๆเลือกขายเฉพาะใส่ใหญ่ๆค่ะพี่น้อง นะคะ เด็ดแล้วก็ตัดแต่งให้มันสวยงามค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วลำไยที่ ทำการถูกคัดเลือกใส่นะคะ เลือกขนาดประมาณนี้ค่ะที่ส่งให้ลูกค้าค่ะพี่น้องค่ะ จากนั้นเราก็ทำการแพ็คใส่ ตะกร้าสีชมพูนะคะพี่น้อง มี3ขนาด มี3กิโลแล้วก็5กิโลนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แพ็คตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะคะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ ลักษณะการแพ็ค ใส่ ตะกร้าสีชมพูเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการจัดส่งด้วยไปรษณีย์ไทยค่ะพี่น้องคะเปิดทำการรับส่งผลไม้สดทั่วประเทศแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปริมาณที่จ๊ะโอ๋ทำการจัดส่งลำไยสดให้พี่ๆน้องๆที่ทำการ สั่งกับจ๊ะโอ๋มานะคะ จะมี เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไทย มาทำการรับเอาอยู่บ้านเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ปริมาณที่จ๊ะโอ๋ ส่งนะคะพี่น้องมันหลายนะคะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เลยมารับเอาที่บ้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ